สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเกมมาแนะนำนะครับ ชื่อ Nobody Saves The World นะครับ เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ฟรีนะครับสำหรับคนที่สมัคร Xbox Game Pass ครับ เริ่มต้นมานะครับ เราจะรับบทเป็น Nobody นะครับ ตัวเอกของเรื่องก็คือตื่นขึ้นมาในกระท่อมร้างนะครับ และเพื่อที่จะหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองครับ ก็จะต้องไปหาพ่อมดที่ชื่อนอสตามากัสนะครับ ซึ่งเมื่อตอนเราไปหาเขาเนี่ย ปรากฏว่าเขาถูกลักพาตัวไปนะครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะหายตัวไปนะครับ เขาก็ทิ้งคำใบ้ไว้ครับ แล้วเราก็ไปเจอไม้คทานะครับ อยู่ในลิ้นชักในตู้ของเขานะครับ แต่แล้วนะครับ อยู่ดีๆ ก็มี monster มาบุกปราสาทนะครับ ทำให้แลนดี้ลูกศิษย์ของนอสตาบากัสนะครับ ก็ขังเราไว้ในห้องใต้ดินนะครับ เราจึงต้องหาทางออกมาให้ได้ แต่แล้วนะครับ ในระหว่างที่เราอยู่ในห้องใต้ดินเนี่ย ไม้คทาก็สั่นขึ้นมานะครับ เราจึงค้นพบความลับของไม้คทานี้นะครับ ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างของตัวเราอะครับ ให้เป็นอะไรก็ได้ ซึ่งฟอร์มแรกที่เราสามารถปลดล็อกได้นะครับ ก็คือเป็นหนูนะครับ เราสามารถเดินไปตามรูหนูเล็กๆได้นะครับ แล้วตัวละครนี้ก็มีความสามารถพิเศษก็คือเวลาโจมตีศัตรูครับ สามารถบิวอัพพิษได้นะครับ ก็คือเมื่อเราโจมตีถึงระดับหนึ่งครับศัตรูจะติดพิษนะครับ แล้วก็ passive ของตัวละครนี้ก็คือเวลาเก็บไอเทมเพิ่มเลือดนะครับ ก็จะได้ mana ด้วย ในระหว่างที่เราเล่นนะครับ เกมก็จะมีคำใบ้สอนให้เราตลอดทางนะครับ แล้วจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ก็คือระบบ Multiplayer นะครับ เราสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้นะครับ ในเครื่องคอมเครื่องเดียวกันนะครับ สมมติว่าเรามีจอยสองจอยเราก็สามารถเล่นด้วยกันได้ หรือถ้าเรามีเพื่อนที่มี Xbox Game Pass เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถ add เพื่อนได้ แล้วก็เข้ามาจอยเกมกันได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างของระบบ Multiplayer ในเกมนะครับ ที่วันนี้ผมได้เล่นกับน้องอีกคนหนึ่งที่เข้ามาดู live stream นะครับ
ว้ายเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายอยู่แล้วมันจะตายอยู่แล้วอือเฮ้ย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 เพื่อนตายจุบเป่งแล้วโอยแล้วโอยแล้วเฮ้ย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 โอ้โหวิ่งไปโดนอีกดึงเอาบอสก่อนเอาบอสก่อนเอาบอสเออโหเกือบเกือบไม่รอด
ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเกม Nobody Saves The World นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกมนี้หรือเอ่อมีคำถามเกี่ยวกับ Xbox Game Pass นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย